ตัสสาเกรีสะโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปะติฏฐาตุง อาสักโกนโต ปะรายิงสุ ปะรามิตตานุภาเวนะ มาระเสนา ปาราชิตา ทิโสทิสัง ปะรายันติ วิทังเสนติ อะเสสะโต ข้าพเจ้า ชื่อ ขอกราบบูชา พระแม่ธรณี ที่สถิตอยู่ณที่นี้ ขอบารมีพระแม่ธรณี ช่วยขจัดปัดเป่า ความทุกโศกโรคภัย อุปสรรคทั้งหลายออกไปให้หมด ขอความสำเร็จทางด้านการงาน ด้านการเงิน คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมปรารถนาทุกประ